เข้าสวนมาว่าสิมาต่อท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำแตกตั้งแต่โดนแล้วนะครับ ตั้งแต่หน้าฝนนะครับ มาตัดหญ้าที่นี่ เครื่องตัดหญ้าก็เลยปั่นสปริงเกอร์มันหมุนเบิดนะครับ สปริงเกอร์เก่าหมุนเบิด ก็เลยสิได้ต่อใหม่ครับ ว่าสิเปิดน้ำใส่บักลิ้นจี่นะครับ บักลิ้นจี่กำลังจับดอกนะครับ นี่นะครับ ดอกบักลิ้นจี่ ปกติตอนเวลามันออก มันสิออกสั้นๆ ตุปุติปินะครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง หดตุยูติยีนะครับ บ่ยอมยืดนะครับ ดอกบ่ยอมยืดเลย ดู หมู่ต้นอื่นนี่ เดี๋ยวดูครับ ต้นอื่นนี่เขาดอกเป็นไม้บรรทัด ไม้บรรทัดกว่าแล้วนะครับ เจ้าของยังประมาณข้อมือเดียวเอง เป็นเบิดต้นเลยครับ เป็นเบิดสุดยอดเลย ทั้งๆ ที่มีดอก เพราะฉะนั้นผมเลยว่าสิมาเปิดน้ำพร้อมกับให้แคลเซียมทางช่อทางใบนะครับ เพื่อว่ายึดช่อดอกให้เกสรในการจับหมากจับผลให้แข็งแรงนะครับ พร้อมๆ กันกับเปิดน้ำนะครับ มื้อแลง นี่ครับ มันสิออกสั้นๆ แบบนี้นะครับ ออกสั้นๆ มันบ่ยืดยาวนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะกิ่งยังสั้นอยู่นะครับ ที่นี่ผมบ่มีน้ำนะครับ เพราะระบบน้ำผมมันเสียตรงนี้ ก็สิได้ซ่อมก่อนครับ ต่อก่อนแล้วจั่งสิเปิดน้ำใส่นะครับ นี่นะครับ ต้นที่ผมเอามาเอากิ่งของเจ้าของนะครับ กิ่งมันเหลือที่ว่าลูกค้าเขาเจ้าสั่งไปเกือบ 200 กิ่งนะครับ ที่นี่มันหมดแล้ว เพราะว่าเหลือบ่กี่กิ่งก็เอามาปลูกนะครับ ปลูกแทนต้นอื่นนะครับ ที่เป็นพันธุ์อื่น ผมโละออก ผมเลยเอากิ่งเจ้าของที่ว่าเงียนเรียกนะครับ เงียนเรียกของลูกค้านะครับ เป็นต้นน้อยๆ คอลอเคแลที่มันสิรอดแน่บ่รอดแน่นะครับ ผมก็เลยเอามาปลูกไว้ ได้บ่องก่อนสิเบิดฝนนี่ครับ กำลังเบิดฝนพอดีผมมาเหน็บไว้ ติดแล้ว งามแล้ว แล้วก็ฤดูออกดอก ต้นใหญ่ออก ต้นนี้ก็เลยออกนำหมู่คือกันครับนี่ อันนี้สิบ่เอาดอกเอาหมากมันนะครับ ผมก็สิได้เด็ดถิ่มนะครับ เด็ดถิ่มประมาณนี้นะครับ เด็ดถิ่ม ต้องการแต่กิ่งครับ ต้องการแต่กิ่งก้านสาขาให้ต้นใหญ่ตกพุ่ม ให้มันเป็นทรงพุ่ม เป็นพุ่มซะก่อนนะครับ จั่งค่อยเอาหมากมัน ผมคิดว่าประมาณปีที่ 3 นะครับ แล้งที่ 3 จั่งสิปล่อยเอาหมากมันนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นต้นมันก็สิเป็นพุ่มเป็นหยังแล้ว ตอนนี้เด็ดถิ่มเลย ต่อน้ำก่อนนะครับเด้อ บัดทีนี้ บ่ยากนะครับ ขอให้มีอุปกรณ์ล่ะ อุปกรณ์ก็บ่แพงดอก ต้องหัวสปริงเกอร์นี่ก็หัว 10 บาทถึง 15 บาทนี่บ่เกิน 15 บาทครับ เล่นกาวมือก็สีดำแน่เด้อครับ ไอ้ที่เป็นดอกที่จับดอกก็หลายนะครับ ต้นที่ต้นปลูกใหม่ ปลูกยังบ่ทันได้พอ 3 เดือนนะครับ อยู่ว่าง 2 เดือน นี่ก็ปลูกใหม่ครับ ปลูกทดแทน มันเลยบ่เป็นหมาก ผมได้โละมันออกเบิดเลยนะครับ โละออกประมาณ 10 กว่าต้น ทางพุ่น อยู่ทางพุ่นนำนะครับ เลยเอากิ่งพันธุ์เจ้าของที่มันเหลือเงียนเรียกนะครับ เงียนเรียกลูกค้าที่เขาเจ้ามาซื้อเอา ก็เลยมาเหน็บของเจ้าของ เหน็บแล้วก็ออกดอกเลย ภายใน 3 เดือนเลย ฮอดฤดูออกมัน ดูครับ นะครับ ออกดอก ผมสิเอาถิ่มนะครับ เอาหมากบ่ได้นะครับ เอาดอกเอาหมากบ่ได้ มันสิเฮ็ดให้ต้นรั้งนะครับ ต้นน้อยๆจั่งซี้ อย่าจะไปเอาหมากเด็ดขาด บ่ดีนะครับ มีผลเสียต่อต้นน้อยของเจ้าของนะครับ ปล่อยให้มันใหญ่ซะเกิน ตกทรงพุ่มซะเกินนะครับ เป็นทรงพุ่มก่อน จั่งค่อยเอาหมากเอาผลมัน ก็สิว่าคือดีแท้ คือเป็นหมากแต่น้อยแต่ว่าซั่น จ่งไว้ จ่งไว้ พอมันเป็นหมากก็เป็นหมากลูกน้อยๆล่ะครับ สมกับต้นมันล่ะ เป็นหมากกับน้อยๆ แต่ว่าหลังจากที่เฮาเก็บหมากมัน เอาหมากหรือหมากมันโลนหรือเราเก็บไปแล้ว ต้นจะบ่ใหญ่เลยครับ เพราะว่าแรงอาหารสารอาหารมันไปกับลูกเบิด มันบ่ได้ไปเลี้ยงง่าเลี้ยงยอดเลี้ยงหยังให้มันเติบโตครับ มันก็เลยเป็นแบบว่าเป็นต้นไม้ร้างไปเลย ถ้าเฮาไปเอาหมากแต่น้อยๆแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นเฮาเด็ดถิ่มเลย ปล่อยให้มันใหญ่ก่อน อดเปรี้ยวไว้กินหวานไปครับ นี่นะครับ เปิดน้ำมาแล้ว เปิดน้ำให้กับกลุ่มต้นที่ว่ามันจับดอกแล้วนะครับ ที่มันออกดอก แต่ว่าดอกยังบ่ทันได้บานนะครับ พร้อมกับสิให้แคลเซียมในการยืดช่อดอกในมื้อแลงนี้นะครับ ไปพร้อมๆกันตอนเย็นนี้ เพื่อว่าสิให้ช่อดอกมันยืดนะครับ ยืดช่อดอกมัน ให้เกสรมันแข็งแรงไปพร้อมกันนะครับ แต่ว่าถ้าดอกบานแล้ว ดอกบานเพอเวอเพเว ขาวจานพานจั่งดอกบักม่วงนั่น บ่ต้องให้มันนะครับ เดี๋ยวดอกมันร่วงมันหล่น หมากละมุดน้อยครับ มีอยู่สองต้นนะครับ เป็นหมากดกดก บ่ค่อยได้บำรุงน้ำคือหมู่นะครับ หมากละมุดนี่มันมักน้ำอยู่ ต้นมันเลยน้อย มันเลยบ่สมบูรณ์ปานใด ซุมปลูกใหม่ก็มีอยู่นะครับ ประมาณ 20 ต้นนี่แหละครับ เพิ่งจะได้ฝนเดียว บ่ทันได้เป็นหมากดอก เป็นแต่ดอก เด็ดแต่ดอกมันออก หมากละมุดนี่ก็มักน้ำอยู่นะครับ มักน้ำ คันได้น้ำดีๆ เนี่ย คือโตเร็วใหญ่เร็วนะครับ หมากนี่สุกครับ สุก ซิมลองเบิ่งกันว่ามันสิหวานหรือขมหรือส้มหรือจั่งใด แต่เก่าก็หวานหวาน หวานครับ หวานจนเหียดคอเลย แต่ว่ามือดำดำ มือบายกาว ทากาวเมื่อกี้นะ เข้มก็สิเข้มมือเจ้าของนี่ล่ะ มักอยู่นะครับ มักหมากละมุด เซาอยู่ใต้ต้นฮ่มมัน สองต้นลองปลูกลองเบิ่ง มันคือเป็นหมากดกแท้ เลยปลูกเพิ่มอีก สองต้นที่ปลูกก่อนครับ ได้ 4 ปี 5 ปีนี่แหละครับ แต่มันหังต้นน้อย บ่ค่อยได้บำรุงเอาคือต้นไม้แนวอื่นนะครับ บ่ได้เฮ็ดประจำนะครับ เป็นมาเฮ็ดแบบลองๆ เบิ่งนะครับ